สวัสดีครับ
หมดไหมเนี่ยมันเดียวหมดไหม
ยินดีต้อนรับครับ ฮะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ฝนตกครับพี่น้อง อะไร เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว โอ้โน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 มานี่ อะไร ป๋าบอกอะไรวะ ฮะ อ๋อป๋าบอก ป๋าบอกให้เอาท่อออก ดึงออก <laughs> เออเรือเออ
ทำงี้ไม่คือหรอก
โอ้โหเขาเล่นจะดีตายอย่างของ ฮะ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า เฮ้ยทำอะไรไปรุ่น
ท่ออะไรก็ไม่รู้ ใส่ได้ไป
เออ อ่ะขอไปครับ
อันพี่เถอะ
แล้วจะยกยังไงเนี่ยจะใส่ลายไหนเนี่ย
ยกอย่างนี้ยกมาแนวเนี่ย
จะขนไม้ครับ
ให้มันถอยเอา
ฮะ มันต้องเอาไมโครยืนให้มันลายนี้ดิ
ใช่มันต้องไปโคยืนฝั่งนู้นแล้วตักอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูมันจะทำยังไง ฮะ อ๋อถอยถอยเสียบโอ้
เอาถอยเสียบบ่
เออมันยกข้างหนึ่ง
ทางไปถอย
เออนั่นแหละ <laughs> ชุดนี้ใช้งานมาแล้วครับ ถือว่าใช้ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ไม้ยาวครับยกแบบนี้ได้ครับใส่ทีละข้าง ระวังแต่มันดีดแค่นั้นแหละอันตรายหน่อย และดันไปเลย เออดันเข้าไปโลด เออเรียบร้อยหนึ่งท่อน อู้ โตแกไปยืนตากแดดทำไม <laughs> ฮะ <laughs> งั้นก็ดำต่อไป ไม้สามท่อนครับ จานโอมาวันเดียวฝนตกเลยโอ้ ไปคิดเดี๋ยวมันจะหลุด เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอา เอาขึ้นยังไงเอา เออ เฮ้ยเวีย สามท่อนครับ โอ้สี่ท่อนนี่หว่า เอ้ามีกี่ท่อนกันแน่วะเนี่ย อ๋อสี่ห้าท่อนตัวนี้ ไม้ที่เขาตัดออกจากไอ้ที่เขาขยายทางครับ มา ไปมา เดี๋ยว เพชรถอยหลังหน่อย อยู่ใกล้เกินกลัวมันฟาดโดนกระจก เออ ร้อย อันเล็กๆเอาไปทำไมอ่ะ มันฉีกแล้วดิ โอ้เคยยกไหวดิ ยกไม่ไหวหรอก กำเลยอ่ะตักเลยอ่ะ ยกใส่ที่เอ้ยยกใส่ทีละท่อนเลย โอ้ยเหยียบไปดิ โอ้ยยกใส่เลย ยกไหวไหมท่อนไม้ใหญ่กว่าคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มันไม่ใช่เบาๆ แม่งหนักชิบหายเลยท่อนเล็กๆนี่ เว้ยตัวนี้อันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะนี่ เออ โอ้หนักนะนี่ท่อนนี้ใหญ่ด้วย
ทำแบบเขาอะกดเอาฟันกดแล้วปุ๊บมันพลิก
กำเลย วับเอออี และบักซอน
ไม่เอาดินเอาแต่ไม้
<laughs>
แล้วพ่อไปเอาตัวไหนมันจะไปได้นี่ ขนาดนี้อะ
ไม่รู้ ไปได้หมดแหละ ระดับสองกองทุนแล้ว <laughs> อย่าแพ้อะไรง่ายๆ เออไปเลยหัวหน้า
เฮ้ยเด็กก้อนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเด็กก้อนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเหลือก้อนหนึ่งไอ้เจ๊ เหลือก้อนหนึ่งแล้ว ตกไปข้างล่างอ่ะเดินหน้าเองถึงหรอก
มีอีกเหรอ โอ้เด่นได้เบอร์แล้ว มา มายกไม้ออกจากโกดังครับ โอ้นี่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย เอาไหม โอ้หนักเหมือนกันครับนี่เห็นแต่ท่อนเล็กๆนี้ ยกสองคนบ่ไหวเด้อพี่น้อง ให้มันคว่ำลงมาเลยตักเลย ให้มันคว่ำลงมา อีกเออนี่แหละลายนี่แหละ ลายนี่แหละเอาเลย อุ้ย เออนั่นแหละ มึง นี่ครับตอนเย็นทางหลวงก็จะเอา ไมคโครมาจอดนี่ครับ จอดนู่นด้วยจอดนี่ด้วย ขนออกจากข้างหน้าโกดังครับเพราะว่าเขาล้มต้นไม้ออกเยอะแยะเลยฝั่งนู้นก็มี ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับยา <laughs> วันนี้อัดอัดมาครับสามพ่อครัว
ดีไหม ไอ้แมวแมว
ฮะเฮ้ยแมวไม่เอาเว้ย เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปลงอยู่โกดังครับ
มันจะมาแล้วฝนพี่น้อง
โอ้โหดูน่าจะมาหนักเลยนะเนี่ยก็โตแล้วมา
เกี่ยวเจ้าแล้วมา
โอ
อ้าวมันไม่ครบทีมนี่หว่า
้
มันรุด
<laughs>
เฮ้ยมันตัวดังเลยอ่ะ
นี่เอาเทนี่เลย
นู่ต้นบักบักดู
มันเข้าไปได้ไหมเอว
โอ้ทำไมบักไฟ
นี่ถอยถอยถอยหลังไปนี่เลยถอยได้อยู่
บักไฟก็มีกูทำไม
นี่อันลุงหนู อ่ะ
เนี่ยลุง เออ
ที่เราก็ถอยไปถึงนั่นเราก็เทเลยไม่ต้องไปถึงนู่นหรอกเดี๋ยวมันจม
แมวบอลดนตรีเลย ไม่โคมาให้เขาเขียนไปก็ได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวไมโครเดินเขียว ชุบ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 เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนเรือ
รถทอ
นี่หน่อยนี่หน่อย ไปทางพุ่นเอออีกอีก มันได้ปะวะ อีกอีกอีก เออไปเลยไปเลย พอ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 จะได้เรื่องนี้ละ ว้าว ไปเลย เดินหน้าไป เดี๋ยวเราจะไปขนท่อครับเดี๋ยวให้จันโอเอาซีรีส์มาต่อเฮ้ยเอียวมันไม่ลง มันไม่ลง เออเอียวดำลงก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  เดินหน้าเดินหน้า เฮ้ยเอียวหาเรื่องให้เต็มโดนด่า พอพอ เอาดำลง เอาดำลงก่อน ใครจะไปกล้างัดมันวะตกลงมาทับตายหาเลย ทำไงวะโต โอ้โห อ่ะขึ้นไปยกหัวมันหน่อยดิ <laughs> โอ้ยเอียวถอยมาเมื่อกี้อ่ะนี่ชนเฟืองท้ายเลย <laughs> เนี่ยมันเสียไปอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปยกหัวมันไปนู่น <laughs> นี่แหละที่ไม่อยากขึ้นเพราะมันมีแต่ดินเหนียว
เฮ้ยยกฝั่งนี้ดิ
นู่นยกแต่ฝั่งตัวโอพอแล้วฝั่งนี้มันหนักยกทำไม ผมมีหน้าที่สั่งอย่างเดียว <laughs> เออนั่นแหละ ได้แล้ว ดึงออกนิดนึงออกไหม มีแต่ขี้โคลนอ่ะไม่อยากจับเลยอ่ะ
เดี๋ยว
มันแทงไว้เราเคยดึง
เออนั่นแหละ อืมเดี๋ยวมันออก
เนี่ยนี่จีเรา เออ เผลอติดเผลอมากกว่า
เดี๋ยวมันก็ลง ลงแต่เดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะพาอาจารย์โอเออไปขนท่ออีกเดี๋ยวจะเอาซีรีส์คันแรงไปด้วย ขนมาคันเดียวไม่หมดครับ โอ้ย ไปไปไป เกือบไม่ลงเกือบอยู่ท่าเก่าแล้วมึง อ๋อลง เรียบร้อย เดี๋ยวปฏิบัติการต่อไปครับคือเราจะไป ขนท่อนะครับเราจะไปขนท่อ โอ้ยเละตุ่มเปะมุนอุยปุยปัดมากระเตาพี่น้อง โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับโอ้โอ้ยนู่น ยินมีลาเพื่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ